สวัสดีค่ะ Esther Esther จะไปฉีดวัคซีนค่ะ เข็มรอบสี่เดือนค่ะ วันนี้ Esther จะไปฉีดวัคซีนนะคะอืมเป็นกำลังใจให้ Esther ด้วยนะ Esther จะเจ็บหรือเปล่า Esther จะงอแงหรือเปล่า ไม่งอแงเลยค่ะ ยิ้มหวานหวานสดใสสดใสอือฮึโอเคโอ้อยากไปแล้วค่ะ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะกำลังใจให้หนูด้วยนะคะบ๊ายบายฉีดวัคซีนก่อนนะคะค่ะ เอเน่
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไข่ว่าตัวสองเดือน
ไม่ค่ะ
เอาจริงเหรอ
ไม่ค่อยได้ให้ กลับไปก็กินยา กินยาไว้เนาะค่ะ
อ่า
ก็ไม่มีอาการไข้ไม่ไข้
อื ม
พูดนะขอโทษ
โอ้ย
ดารีบ
ค่อยๆลูกไม่ต้องรีบเขาจะ
ปกติแล้วก็ยัดรูวับเลยนะ มันโอ้มันอันนี้มันมันข้นใช่ไหมมันข้นอร่อยดิอร่อยดิ
อืม
หยอดใส่แก้มเลย หมดยังหมดแล้ว
โอ้ หมดเร็วขนาดนั้น
กูกินยาทุกวันไง
อ๋อเหรอครับลูกโอ้โห
เก่งมาก
อันนี้ก็เป็นวัคซีนรวมเหมือนกันนะครับสี่ตัวในเข็มเดียวปกติไอ้กลบาดทะยักนี่ก็จะฉีดไม่รู้ผมจะต้องฉีดตอนสี่เดือนเอ้ยสี่ขวบนี่ผมยังไม่ทันได้พามาเลยนี่
อ๋อของคุณหมอแล้วคะ
ใช่ครับเขาปิดเทอมพอดีก็เลยว่าเดี๋ยวยาเหลือก่อนเดี๋ยวจะเอาไปฉีดที่บ้าน
จะได้ฉีดยาด้วยนะวันนี้
อ่ะมองมองใหญ่เลย
เออ
อืมกี่เข็มครับวันนี้เข็มเดียว
สองครับ
สองค่ะ
สองเข็มโอ้สองเข็มเลยเตอตรงนี้จับยังไงนะทำยังไงนะครับ
สองขาเหมือนเดิม
ตั้งเป้าสักสามคนกำลังดีครับอาจารย์ โอเคครับ
คนแรกนี่ผ่าออกแล้วค่ะ น่าจะได้สักสอง
นี่เดี๋ยวนี้ไอ้ผ่าเขาให้ได้สามแล้วนะครับ
เลิกครับ
วิทยาการสมัยใหม่ใช่ครับ ถ้าถ้าแบบว่าคุณหมอเก่งๆคือผ่าไอ้ตรงที่เป็นรอยผ่าของเราอะได้สามเลย
สองพอสองพอแล้ว
อ๋อไม่ผ่าซ้ำรอยอื่นผ่ารอยเดิมใช่ไหมคะ
สองก็พอแล้วมั้ง
เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งสี่เดือนเองอาจจะก็งานมือนะครับ โอเคนิดเดียวนะลูกโอ้
อันนี้ต้องจับไหม
ย อันนี้จับไว้ตรงตรงนี้ครับโอเคอย่างน้อยเขาจะมี reflex อัตโนมัติไงเขาพอเราอะไรเนี่ยอันนี้เขาปั๊บเขาก็จะปึ๊บ
อันนี้ยังเฉยๆอยู่เพราะว่าเราโดนน้ำเย็นบ่อย
ใช่ ใช่ครับนิดเดียวหนึ่งนิดเดียว
มองหน้า มองหน้าใหญ่เลย ฉีดวัคซีนนะลูกเนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้ยเสร็จแล้ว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 
ยังเหลืออีกเข็ม
หนึ่งหนึ่งนะคะ
เออ
โอ ไม่เป็นไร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 เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อันนี้เป็นวัคซีนโปลิโอเนาะ
อ่ะโอโอ
ครับ
ก็อย่างที่บอกแล้ว แต่ก่อนเขาแต่ก่อนเขาแบบว่า ให้หยอดแล้วเด็กน้อยต่ำกว่าสองเดือนกับสี่เดือนเนี่ย เขาจะแบบว่ากินแล้วโปลิโอมันจะออกมาทางน้ำลายเยอะ มันเลยจะไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
อ
เราก็เลยืเปลี่ยนมาเป็นวิธีฉีดเอา
ม เรื่องฉีดอ๋อ
แต่ถ้าหกเดือนเขาเริ่มกลืนเก่งแล้ว reflex เขาเริ่มดีขึ้น
ฉีดยาหนูไม่กลัว
เยอะ หนูไม่กลัว
อืมหนูกลัว
หนูกลัว
รัดหนู
เหรอ
คุณหมอเจาะเลือดก็เซย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
เออไปตรวจเลือดบ่อยอยู่ค่ะ
อืมเขาเป็นอย่าง
เช็คเลือดเลือด
ค่าค่าซีด
ทาซีด
ซีดอ๋อเหรอผิด
ได้กินธาตุเหล็ก
ได้กินยาธาตุเหล็กครับ
อืมธาตุเหล็กเสริมธาตุเหล็กใช่ไหมครับ
ค่ะตอนนี้
ใช่
โอเคครับ
เลือดปกติแล้ว
เย้
อ๋อเหรอคะลูก
ผมเห็นคุณหมอเขาอยู่ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์เขาเดี๋ยวนี้เขามีตัวตรวจซีดตัวใหม่ เขาแบบใช้ยิงเอาที่ศีรษะเอาเลย
เหรอคะสแกนเลยใช่ไหมคะ
ไม่ต้องไปเจาะเลือดให้เจ็บใช่ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ว่าโอ้กล้องนั้นแพงมาก
อ๋อ
ผมเจอเพราะว่าผม ตอนพาลูกผมไปตอนนั้นเหรอนิดเดียวนะลูก
เข็มเล็กๆนิดเดียวเองลูกเออเสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ
โอ้คุณหมอขอโทษ
เสร็จแล้วค่ะ
เสียงดังชัดมาก
เออ
โอ้ยโอ้ ยนัดอีกทีตอนหกเดือนนะครับ ก็วันที่สิบหกพฤษภาคมครับผม
ค่ะ ค่ะอันนี้ต้องเอาพาราไปให้กินอีกใช่ไหม
ให้ให้ให้มีมีพาราที่บ้านไหม
เอาหมดแล้วค่ะ
เอาเอาตัวนี้ก็ได้ครับเอา syringe มี
ตอนนั้นเอาตัวใหม่
syringe ไหมครับ
นี่ค่ะ
ได้ได้เดี๋ยวเอายาพาราอยู่ข้างนอกนะครับอยู่
ค่ะ
อยู่กับ
สองซีซีเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
น้ำหนักเท่าไหร่นะ
ห้าจุดแปดค่ะ
ห้าจุดแปดสองจุดสองจุดห้าก็ได้ครับสองเพราะว่าหนึ่งกิโลต่อศูนย์จุดห้าซีซี ถ้าสี่กิโลมันก็จะสองซีซี ถ้าห้ากิโลก็ประมาณสองจุดสองห้าประมาณนี้ครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
ประมาณสองจุดห้าประมาณนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ยาอยู่ ครับ ยาอยู่ข้างข้างนอกนะใช่ไหม
ได้ค่ะ
ยายาอยู่มี
อยู่กับหมอปุ๋ยค่ะ
syringe ด้วยเนาะ เอากับคุณหมอปุ๋ยด้วย
เอ้ยเสร็จแล้วลูก